สวัสดีค่ะ ทุกคนเมโลดี้เองค่ะ วันนี้มีข่าวมาอัปเดตสงกรานต์เชียงใหม่เริ่มแล้วจ้า บอกเลยว่าบรรยากาศคึกคักสุดๆ ทั้งคนเชียงใหม่แล้วก็นักท่องเที่ยวต่างออกมาเล่นสาดน้ำกันเต็มที่ โดยเฉพาะแถวประตูท่าแพแล้วก็รอบคูเมืองโอ้โหม่วนขนาดเลยเจ้า เห็นว่าการจราจรแถวนั้นเริ่มหนาแน่นแล้วนะ ใครจะไปเล่นน้ำแถวนั้น เตรียมตัววางแผนการเดินทางกันดีๆนะคะ สงกรานต์เชียงใหม่ปีนี้เริ่มต้นวันแรกบรรยากาศก็ครึกครื้นตั้งแต่เช้าเลย นักท่องเที่ยวทั้งชาวไทย ชาวต่างชาติ ออกมาเล่นน้ำสงกรานต์กันอย่างสนุกสนาน ที่ประตูท่าแพเนี่ยเป็นจุดยอดฮิตเลย มีตู้น้ำหยอดเหรียญให้บริการด้วยนะ สะดวกสุดๆ นักท่องเที่ยวต่างชาติชอบใจกันใหญ่ เล่นน้ำกันสนุกสนาน ชุ่มฉ่ำคลายร้อน พอช่วงเที่ยงวันบรรยากาศ ยิ่งคึกคักขึ้นไปอีก มีรถกระบะบรรทุกน้ำออกมาสาดน้ำกันทั่วเมือง รถเยอะคนก็แยะทำให้การจราจรเริ่มติดขัดบ้าง แต่ทุกคนก็ดูสนุกสนานกันมากๆเลยค่ะ ส่วนรอบคูเมืองก็ไม่น้อยหน้ากัน ช่วงบ่ายๆคน เริ่มออกมาเล่นน้ำกันเยอะขึ้น ทำให้การจราจรรอบคูเมืองเริ่มหนาแน่นตามไปด้วย ใครอยากไปเล่นน้ำคูเมืองก็เผื่อเวลาเดินทางกันด้วยนะคะ พ่อค้าแม่ค้าก็ออกมาจับจองพื้นที่ขายของกันคึกคัก มีทั้งปืนฉีดน้ำถังน้ำซองกันน้ำ แล้วก็พวกน้ำแข็งดินสอพองครบครันเลยทีเดียว ใครขาดอะไรมาหาซื้อแถวนี้ได้เลย สงกรานต์เชียงใหม่ปีนี้สนุกสุดเหวี่ยง ใครยังไม่ได้มาต้องรีบมาสัมผัสบรรยากาศนะคะ รับรองว่าม่วนอกม่วนใจแน่นอน แล้วอย่าลืมติดตามข่าวสารอัปเดตจากเมโลดี้กันต่อไปนะ